แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เพื่อนจะโดนนะดูทรงแล้วเพื่อนน่าจะโดน ผมว่าอุ้มไป อุ้มไปก่อนได้
เออผมว่าเอาเซนเนี้ยเอาเซนนี้ให้ได้เพราะว่าตัดถือว่าตัดพวกมันด้วย
ตรงนี้ใครมีปืนปะตรงนี้ใครมีปืนไหมนะที่วิ่งมาเนี่ย
ไม่น่ามีพี่หม่อง
ไม่ไล่เขาออกเหรอ
มีใครอัปเดตตำรวจให้ผมฟังได้ปะ
ไอเอ็มไอเอ็มเอ็มจีอุ้มไปแล้วแต่ยังไม่ห่ออุ้มออกนอกเมืองไปเส้นหลักแต่ยังไม่ห่อ
ก็โจกออกมาแล้วนะหลังโรงพยาบาล
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอามาดิ
เตรียมข้าวมาดิเตรียมข้าวมาดิมีปืนปะ
มันจะไฟมันจะไฟมันจะไฟ
ให้พ้นให้พ้นถนนฝั่งนู้นก่อน
มาขึ้นมาขึ้นมา
รอรอให้มันเลย safe zone มาก่อน
หมอไล่แล้วไม่รู้พี่มาควรจะโดนโถมว่ะนะเพราะเอ็ม
อ๋ออยู่แถวหมู่บ้าน เอ็ม ซี ตรง airdrop ผมขี่ออกมา
มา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 
มันออกมาก่อนให้มันออกมาก่อนตรงตรงนั้นมัน safe zone
นะนะต้องชนะนะไฟเนี่ยสู้ๆเฮ้ย
เอาลงมาใหม่มาโคตรจะถึงแล้วไวไวไว
เดี๋ยวผม
เอ็มซีก่อนได้นะก่อนก่อนที่มันจะมารวมอ่ะไหวไหวไหวให้เราไหว
โอ้โหเหี้ย
เนี่ยก่อนเขาจะรวม
เยอะอยู่นะ
ชนชน
ไอไออารมณ์อารมณ์ครึ่งทางเส้น airdrop บน airdrop บนครึ่งทาง airdrop บน airdrop บน
ต้องลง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 มาไปช่วยเพื่อนสวยมันตายหนึ่งปัดเกาะด้วย
ลง
อุ้ยเชี่ยโฟกโอ้โห
เพื่อนตายสองคนเคส
ชุบอยู่ชุบอยู่มึงนี่เข้าไม้กูจริงนะชิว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 สบายสบายค่อยเล่นค่อยเล่นอย่ามงอย่ามง
ถึง airdrop แล้วถึง airdrop แล้ว
ผมอยู่ตรงหน้าทางก็ไอ้ค่ายทหารทางฝั่งไอ้
โฟกระวัง
ตรงสะพานกำลังวนไป
สวย
หาทางเข้าก่อน
อุ้ยโอ๊ยอืมโอ้โห
พี่รถตีลังกาอยู่ปะ
ไม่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 ผมอยู่ตรงสะพานไอ้หน้าทางเข้าค่ายทหาร
ตายไม่สัตว์ไม่ตาย
โคตรอย่าเพิ่งมีตำรวจใช่ปะ
ไม่ทันตัดให้หน่อย
ไอ้จีดีจีดีวีสอง
เล่นมีดเดี๋ยวมั่งนี่
ปืนด้วยพี่พี่พี่มัน
เขาอุ้มเพื่อนเราไปเขาอุ้มเพื่อนเราไป
อุ้มไปทิ้งด้วย
ฝากผมที่ฝากผมที่
เฮ้ยเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองไปเล่น
กูเล่นมีดละเล่นวิคิเลยสัตว์เล่นมีดละ
บ้านอะไรก็ได้นะ
ทราบครับ
ผมมีซุปเปอร์ผมมีซุปเปอร์ปล่อยผมปล่อยผมชุบเลยผมมีซุปเปอร์ไปเล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นเลยปล่อยลุงโฟกเดี๋ยวผมไปผมชุบเอง
ตำรวจอยู่โบสถ์เลยตอนนี้
ไม่ไหวกู
ผมขี่ผมขี่ฝั่ง
ไม่ไหวกูเหี้ย
อยู่แถวเส้นอ่าบ้านครับ
โอ้
เว้ยเหี้ยไม่เอาเพื่อนหน่อย
ถ้ามึงไหวมึงดันไปอย่ากลัวอย่ากลัวถ้ามึงไหวมึงดันไป
เขา
อีนี่ตายโง่อีโง่
อุ้มเขาคามือศพบนรถดิคน
โคตรเดี๋ยวส่งโลให้
ได้อยู่หลังบ้านน้ำป่านะตอนนี้
อืมเฮีย เจ็บเจ็บ
กำลังกลับไป
ดูบ้าบุญหน่อย
ขึ้นรถดิ
ตายตายอุ้ยไปนึงระวังระวัง
พออยู่ในแถวนี้เลย
ไปไหนไวะไอ้สัตว์
เฮ้ย
เอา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 
ตรงเนี้ยตัวนึง
มีข้างบนมีข้างบน
มากูเอง
ยังยังยังมีฮอมีฮอ
สัตว์
ผมไม่ผมไม่เห็น
เห็นยังเห็นยัง
สองคนบนหลังคาสองคน
ไม่เห็นตัวพี่
พอแท็กเหรอมาโคตร
ใช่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 
มันเกิดมันเกิด
มาข้างล่าง
หอไม่เห็นหอไม่เห็นหอไม่เห็น
ฮัลโหลจะอุ้มเป็นไงบ้างตอนนั้น
ไม่ตายวะ
ไอ้ไฟโรงพยาบาล
ยิงดิยิงดิ
ใครไม่มีศพมาเอาศพ
ยิงดิยิงเดี๋ยว
เรานะที่เรา
เดี๋ยว
ตอนแรกอ่ะ
มึงก็เอา
ไอ้เหี้ยตัวเขาไอ้เหี้ยรถเขาแบบเป็นจัมเปอร์เลยพี่เอ้ย
เหรอ
ดีนะ
พี่พี่พี่
ข้างหลังข้างหลังมาเอาศพข้างหลังศพนึงมาข้างหลัง
ตอนกี่โมง
ข้างหลังมีสองศพนะมีสองศพ
อะไรนะ
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ถ้ามันเสียดับเราปล่อยเลยข้างบนอ่ะหนูปล่อยเลยหนอนหนูปล่อยเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยว
ไปพี่เขามาเอาเพื่อนไปชุบ
เออแป๊บนึง
ไปอยู่ไหนไปอยู่
ยิงดิปืนยิงดิ
ตอนกี่โมงนะมาโคตร
ประมาณสี่
ยิงในรถมันเนี่ยคนขับมันเนี่ยเออคนขับมันเนี่ย
คนขับยิงมาดิคนขับยิงยิงคนขับหน่อยยิงคนขับหน่อยเดี๋ยวเล่นให้
ไม้มาสองสองห้าศูนย์เลยเด็ห้าศูนย์งานบ้านอ่ะ
มีตรงนี้คนนึงนะเอามือว่างอ่ะ
ตรงนั้นไหวนะเดี๋ยวเช็คเทนก่อน
พี่โยศพพี่พี่โยใครจะมืออย่าว่างด้วยเอากลับบ้านได้หมดเลย
ศพเหลือศพเหลือใครมือว่างอยู่ที่
กำลังไปกำลังไปตอนเช้า
สองห้าศูนย์
สองศพพี่
ร้านไหนนะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวร้านไหนเลี้ยวเลี้ยว
ออกมาแล้วหนูออกมาแล้ว
ไอ้ ไอ้งานงานงานบ้านสองห้าศูนย์พี่งานบ้านสองห้าศูนย์
อ่านึกออกนึกออกนึกออกต้น